อ่ะไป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 ทางนู้น
หน้าโรงเรียน
ไปนู่นไปนู่นไปเข้าหมองนู้นไปเข้าหมองนู้นไปเข้าหมองใน
เออ ไปจมไงแหละก็คนคนดูแลบ้านเขาโทรมาบอก
เข้าหมองในเข้าหมองใน
โคราชจะไม่ร่วมมามาโคราช
ผมมีเสียง อยู่เนี่ย
เหรอ
มาเร็ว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 
เสียงดังไหมเราอ่ะดังไหม
เสียงดังอ่ะเฮ
อ่านัก นักประชาสัมพันธ์ก็ต้องเสียงดัง
ก็
โอ้โหมีการก้าวกันเป็นเรื่องเป็นราวมากเลย
อ่าพูดเป็นทางการ
ไม่ใช่
กันนะ
หน่อยครับ
สักนิดหนึ่งอะไรเงี้ย
สักนิดหนึ่งสักนิดหนึ่ง
สักนิดหนึ่งสักนิด
เป็นทางการหน่อย
ให้เรานั่งหรือให้เรายืน
พี่เนียนพี่เนียนพี่เนียนเอารูปมา
ฮะ เอายืนดีกว่ายืนดีกว่าเอาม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 าแม่เอามามา
อ่านั่งลุกให้ลุงมานั่ง
อันนี้ยืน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 ขออนุญาตขออนุญาตขออนุญาตทุกท่านนะคะ
ยืนเหรอ
เอ่อขออนุญาตเป็นตัวแทนของชาวเรา
ยืนใช่ไหม
ไม่ไม่เรานั่งดีกว่าเรานั่ง
ในฐานะที่เราเป็นคนอ่างทองเนาะ
โอเค
ค่ะ
เอ้ยหนูหนู
เราก็บอกว่าหัวหน้ามาทำงานอยู่กับเราเนี่ย
เอาอันนี้ถ่าย เอากล้องหลัก
หลายคนอาจจะพูดบอกว่ามันไม่เหมือนสมัยที่แรกๆมันไม่มีทางเหมือนหรอกเหมือนนิ้วห้านิ้วเนี่ยใช่ไหมนิ้วแต่ละนิ้วเนี่ยไม่เหมือนกันหรอกค่ะจะมาบอกว่าประชาสัมพันธ์จังหวัดแต่ละคนต้องเหมือนกันเป็นไปไม่ได้นะเป็นผู้หญิงบ้างเป็นผู้ชายบ้างประสบการณ์ต่างๆขึ้นอยู่กับสภาวะการนั้นๆแต่ยังไงก็แล้วแต่นะคะช่วงระยะเวลาที่หัวหน้าวีรวรรณเดินทางมารับตำแหน่งเป็นประชาสัมพันธ์จังหวัดอ่างทองนะทำให้เราได้เห็น สถานการณ์ช่วงโควิดกับการประชาสัมพันธ์ ก็ทำได้ในระดับนี้แหละ บางจังหวัดเนี่ยอาจจะไม่ถึงขั้นนี้ด้วยซ้ำไปนะคะแต่เมื่อวันเวลามันผ่านไปเหตุการณ์ต่างๆมันก้าวเข้ามามันก็มีอะไรที่มันจะต้องบริหารจัดการนะ หัวหน้าก็ตัดสินใจลาออก ไม่รอเกษียณ ซึ่งถามว่าเสียจะเสียดายไหมเสียดายเสียดายแต่ก็ด้วยความ
เสียดาย
เอาหนู
จำเป็นเนาะว่า เราต้องเอาครอบครัวไว้ด้วยนะคะถ้าสมมติว่าไม่นั่นมาปุ๊บเนี่ยมันอะไรมันจะอาจจะ
ถ่ายแล้วโทษนะลูก
พอพอลาออกไปแล้วเด็กอะไรมันจะดีขึ้นเนาะก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวโอกาสหน้าหัวหน้าก็จะมาที่นี่อีกนะคะวันนี้เราก็ มี ของที่ระลึกให้แต่ก่อนที่จะรับของที่ระลึกจากเราเนี่ยเราเราอยากให้หัวหน้าพูดถึงความรู้สึก แต่ความรู้สึกของเราเนี่ยเราถึงแล้วนะคะความรู้สึกของเราอาจจะไม่ได้ไม่ได้เป็นตัวแทนของทุกคนได้นะเพราะไม่ได้นั่งอยู่ในหัวใจของแต่ละคนนะแต่เราอยู่ในกลุ่มไลน์ก็สามารถที่จะบอกเล่าเรื่องราวตรงนั้นได้ อยากให้หัวหน้าพูดให้พวกเราฟังนะคะน้องเจี๊ยบก็จะบันทึก เล่าสู่กันฟังว่าเป็นยังไง
บันทึกเล่าสู่กันฟังไปออกอากาศด้วยป่ะ
อืม
<laughs> ก่อนอื่นต้องขอบพระคุณนะคะโรงเรียนพี่สมพรขอบพระคุณทุกท่านนะคะ
ครับครับ
ที่ที่ได้ที่ได้มานี่ที่จริงแล้วเนี่ย มันไวมากปีครึ่งปีครึ่งแล้วแต่ว่ามันเหมือนกับแป๊บเดียวแต่ในความรู้สึกเนี่ย พูดแล้วขนลุกมันเหมือนกับเรารู้จักกันมานานมาก สนิท อ่ารู้จักเนี่ยโรงเรียนเนี่ยคุ้นหน้าคุ้นตาเหมือนสนิทสนมกันมานาน นะแล้วก็อีกหลายๆคน
เมื่อปีสี่แปดชื่อของท่านมาที่จังหวัดอ่างทองแล้วค่ะ
แต่จริงๆแล้ว เออมันน่าจะคือเขาบอกว่าอดีตชาติของคนอ่ะ ถ้าเราไม่ได้เอ่อทำบุญร่วมกัน ก็จะไม่ได้เจอกันแต่เจอกันลักษณะเนี้ยสิบปีทำบุญร่วมกันมาสิบปีพอมาเจอกันมันจะคุ้นหน้ากันเลย เนาะแต่คนที่ได้เป็นสามีภรรยาเนี่ยก็ทำบุญร่วมชาติกันมาสามสิบปีอะไรแบบนี้นะเคยฟังพระเขามา เขาว่าอย่างนั้นก็แสดงว่าเราอ่ะก็เคยได้ทำบุญร่วมกันมาแต่ถามว่ามาที่เนี่ย
อยู่
คุ้นเคยแล้วอบอุ่น เอ่อเจอกันอะไรทักทายเหมือนเสมือนหนึ่งว่าเราคุ้นกันมานานเหมือนญาติพี่น้อง นะคะ แล้วก็อีกหลายๆส่วนรวมทั้งน้องๆที่นี่ด้วย ไม่ใช่ไม่เสียดาย เสียดาย แต่ไอ้การที่เราเสียดายเราก็มองเอ่อผลได้ผลเสียบวกลบ ว่าการตัดสินใจครั้งเนี้ย เดินหน้าน่าจะดีกว่า เพราะว่ามันช่วยไม่ได้เลยเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยอะ่ะ ที่จริงตั้งหลักแต่แรกว่าจะมาเกษียณที่นี่แหละสามปีแล้วก็บ้านเกิดตัวเองอะอยู่ลพบุรี แต่โดยเนื้อของของการที่ว่ามาอ่างทองเนี่ย เราก็คิดว่า อันนี้ก็อดีตชาติเหมือนกันเพราะตอนเด็กๆอะเราอยู่กับคนอ่างทอง เราอยู่กับพี่น้องชาวแสวงหา เขาก็ไปอยู่บ้านเราเลี้ยงดูเรามา เอ่อคนโคราชบอกว่า เอ้า ทำไมไปอยู่ไม่นานทำไมพูดกลายเป็นอ่างทองไปแล้ว มันอยู่ใน ในกระแสเลือดในในในไอ้นี่เราต้นตระกูล เออเราอาจจะอยู่แถบนี้แหละ นะคะ แต่คราวเนี้ยพอเราไปบรรจุที่นู่นเราก็ซื้อบ้านอยู่ที่นู่นแล้วเราก็มีพื้นเพอยู่ที่นู่นแหละบ้านเลขที่อยู่ที่นู่น แต่จริงๆรากเหง้าอยู่ลพบุรี นะคะ เอ่อปีที่แล้วก็ปลูกต้นไม้ไว้ เพราะว่ากะว่าสามปีเดี๋ยวเราก็ได้มูฟไป ดูแลพื้นที่ ที่นา ที่ทำเอาไว้เนี่ยนะคะ ก็ปรากฏว่าไม่ถึง นะคะ แล้วก็มาถึงขนาดนี้ไม่ใช่ว่าประชาสัมพันธ์ทำงานได้คนเดียว พวกพี่พวกลุงพวกเราทุกคนทุกท่านเนี่ยช่วยเหลือกันอปมชเนี่ยติดตามบางทีเนี่ยเราก็ไม่ได้มีเวลากดบอกคุยอะไรหรอก แต่ถามว่าดูไม่ดูดู ติดตามอยู่พี่สมพรก็เป็นแกนเป็นหลักที่สำคัญให้กับอปมช ลุงเนียนก็เป็นคณะกรรมการอยู่ในจังหวัดเยอะมากเจอกันบ่อยๆนะคะ แล้วก็น้ำใจเนี่ยโหไม่รู้จะตอบแทนยังไงเนาะ มาทีไรฝรั่งมาทีไรของกินเนี่ย จนเราแบบ เรานั่งอยู่ตรงเนี้ย แต่เราไม่ได้ตอบแทนไม่ได้ดูแลอะไรพวกเราเลย ดูแลก็น้อยมาก จังหวะไม่ค่อยดี มาถึงก็สถานการณ์กะว่า เออ มันน่าจะได้รวมกลุ่มกันเนาะรวมกัน เอ่อพวกเราพี่สมพรก็คุยบ่อยๆ แต่มันก็ไปไม่ถึงตั้งหลักแล้วมันก็เดินไม่ได้ เอ่อสถานการณ์เพิ่งจะคลี่คลายตัวเองก็ต้อง ไปซะก่อน ก็ต้องถือโอกาสเนี้ยขอบพระคุณอย่างมากเลย ที่ที่ได้ดูแล ให้ความช่วยเหลือ สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดเป็นอย่างดีนะคะ ทุกอย่างเลย น้ำใจนี่ก็จะไม่ลืม แต่ว่าไปครั้งนี้ก็ไม่ใช่ว่ายินดีดีใจไปหรอก แต่ว่าเราก็เสียดายแต่ต้องไป ต้องไปนะคะ อยู่ก็ฝากน้องๆ ที่ห้องประชาสัมพันธ์ด้วยก็เหมือนกันแหละใครมาก็ต้องทำงานเหมือนเดิม นะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะ ก็ไปจะไปจากอ่างทองอ่ะก็ต้องมี
ของอ่างทอง
เครื่องรางของขลังเขาบอกว่าถ้าเห็นปุ๊บไม่ต้องนึกถึงพวกเราเลยนะต้องนึกถึงอ่างทองนะอ่ะมาปาเนียน อาวุโสซิ มาขยับมาค่ะ
รุ่นรุ่นแปด
มาอาวุโสซิมาบ้านค่ะมา
นี่รุ่นเถื่อน
บอกว่าป่าเนียนนี่ถ้าไม่มีแม่บ้านนี่ก็ไม่ไปไปไม่เป็นเหมือนกันนะต้องไปด้วยกันนะคะไปด้วยกัน
รุ่นเถื่อนรุ่นเถื่อน
ก็ดี เอามาครอบครัวครอบครัว สามารถไหมคะน้องเจี๊ยบ
ของดีเมืองอ่างทองค่ะเอากระบุงไปด้วยค่ะ ของดีนั่นคือของดีนี่ก็ของดีนะคะจากสารเอามาค่ะ เอาจากสารมาด้วยค่ะ
จากสารมาด้วยค่ะ
จากสารมาด้วยนะคะ รบกวนน้องหยิบอันเล็กมาค่ะทั้งทั้งคู่เลยอันคู่อีกอันหนึ่งค่ะ
เราต้องไปเป็นคู่ๆนะคะ
เอาสบู่มาด้วย
กระจาดที่เขาจะเป็นกระจาดแบบว่าตามอัธยาศัยนะ
ของแท้ของแท้
แล้วแต่
กึ่งกระบุง
แล้วแต่อารมณ์ดีหรืออารมณ์ไม่
อันนี้อะไรเทียบข้างล่าง
ดี
ลอตเตอรี่เหรอ
ของท่านนะคะของท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดอ่างทองทั้งหมดเลยนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศนะคะถ่ายภาพไปด้วยแล้วเราเป็นวิดีโออ่ะ ไม่เป็นไรค่ะนั้นส่วนตัวค่ะ
ถูกรางวัลที่หนึ่ง
สวยมากเลยนะคะ
นึกว่าจะให้ไปบ้าน
นี่นะคะบรรยากาศภายในสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอ่างทอง
ก็เราคนเดียวลงไปง่ายกว่าป่ะ
นี่นะคะพระสมเด็จเกศชัยโย
งั้นเอาขึ้นไป
เจี๊ยบเข้ามาบ้างสิลูกใครถ่ายแกเข้ามาบ้าง
เอาไปเก็บรถ
ไม่เป็นไรหนู
จังหวัดไหน
หนูเป็นคนหลังไมค์ไม่เป็นไร
ชวนนอนที่บ้านตลอด
ขอบคุณมาก
หนูเป็นคนหลังไมค์ไม่เป็นไร
เนี่ยเราก็
น้องกันครับ
เราลืมนี่เราลืมถามว่าหัวหน้าบ้านอยู่ตรงไหนไงเมื่อวานเราก็ไปโคราชมา
เรา
ก็เอ๊ะ
บ้านบ้าน
ไม่ได้ได้
เนี่ยเนี่ยนั่งไงท้องอยู่นะ
บ้านอยู่แถบเซฟวันแต่ว่ามันคนละฝั่ง
เราไปนอนที่
เซฟวันอยู่อีกฝั่งนึง
อะไรนะอะไรนะอะไร
ต้นเอ้ย
อะไรวะอะไรก็ไม่รู้อะ
โรงแรมใหญ่อะ
โรงแรมที่พระเทพเคยมาประทับอ่ะ โรงแรม
ในเมือง
เออในเมืองแคนแคนแคนทารี่
โอแคนเทอรี่เขาเปลี่ยนเขาเปลี่ยนชื่อจนเราแทบจะจำไม่ได้แต่ก่อน
เมื่อก่อนไม่ได้ชื่อนี้
ต้นต้นเอาเอาขนมมาลูก
วันนี้ก็เป็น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 ส่วนหนึ่งของตัวแทนพวกเราเนาะอาจจะมา
คือเราอะมากันไม่ได้ทั้งหมดเราอบรมเราก็ไม่ได้ทั้งหมดเราก็เสียดายอยู่นะ ต้องบอกว่ามันไม่เหมือน
เขายืนตักของ
เปลี่ยนไปเรื่อย
ไอ้ตรงนั้นมันนั่งคนนั่งไปไปนั่งไปเอง
โอ้ยมีขนมน้อย
อาหารนะต้องกินอาหารนะเดี๋ยวอาหาร ที่บ้านด้วย
มี เค เอฟ ซี มีเด็กไปซื้ออย่างด่วนเลยเพราะว่ามา
ให้ ฮะ
ไม่บอกกันเลย
นี่มีอาหารด้วย
เอาต้องการให้เดือดร้อนไง
น่ารักมาก
ถึงได้ไม่บอก
ไม่ได้
อ่ะรับก่อนเลยขอบคุณค่ะ
นี่นะคะจาก
เจี๊ยบ
ไม่โยมโบก
นี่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 
หนูว่าที่หลังหนูไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
เออเจี๊ยบไม่ต้องกิน
กล่องกล่องเขียวกับกล่องเหลืองมันต่างกันตรงไหน
หนูเคยได้หนูเคยได้จากหัวหน้าปอพให้หนูแล้วด้วยความน่ารัก หัวหน้าปอพเคยให้หนูแล้วค่ะ
จ้าพิธีกรขอบคุณนะจ๊ะขอบคุณทุกท่านเลย
ทางนี้ก่อนพี่สอง
นี่ถ้าถ้ารถปิกอัพไม่มีนะจะโทรไปหา ถ้ารถมาไม่ได้นะคือเราเนี่ยลูกก็อยู่บึงหนองบัวไอ้ที่มันกำลังท่วม
หัวหน้าคะหัวหน้าคะด้านนี้คนหนึ่ง
จ้าจ้า
เดี๋ยวน้อยใจเดี๋ยวนั่งร้องไห้
นี่ ไม่ได้หรอกต้องให้ครบ คุณป้า
มาคดียะอนุชโยคดียะชโยน้ำกำลังท่วมจะมากอกกระสอบทรายบอกเดี๋ยวรับหลานเสร็จจะกลับไปกอกแม่บอกมานี่ก่อน
คือคือ คือว่า เราเองก็
กลับรับหลานทัน
ต้องรอลูกอ่ะลูกก็กำลังท่วมอยู่
มามาหนูรับเอง
คุณลุงจ้ะ
อ่ะคุณต่อยมาคุณต่อย
คุณลุง คุณลุง คุณลุงคุณลุง
มาหนุ่มมาหนุ่ม
ขอบพระคุณนะคะ
มันมีมันเขาบอกว่าร้านอยู่
จ้ะ ลุงลุงเอ้ยอ่ะ
ไหน
มาเห็นไหม
จ้ะโห
สยามรัฐทีวี
แต่ว่าต้องขออนุญาตนะพอดีจะต้องเอาอาหารกลางวัน
ซอยข้ามภัตตาคารไทยพาณิชย์
เอาไปฝากคนที่บ้านด้วย
ให้แฟนไปกินยา เพราะว่าเขาต้องกินยาเขา
เอาเอาไปฝากคนที่บ้านด้วย
คือเขาไม่สามารถที่จะกินเองนอกจากเราไปดูแล
ไม่เป็นไร เราอยู่ตรงนี้เราก็กิน
นี่นะคะต้นไม้นี้ชื่อวีรวรรณดัดเพชรนะคะของท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดอ่างทองค่ะ
ลุงลุง เอ่อรับประทานกันให้สบายนะ
เออ
เดี๋ยวเราเราไปไหว้พระแล้วเราจะ วนไปทางบ้าน
ใช่ร้อยแปดสิบบาทนี่นะ
ค่ะบรรยากาศภายในห้อง
ขนาดนี้ไส้ไส้จะ
เวลานั้นก็
รับรองประชาสัมพันธ์จังหวัดอ่างทองนะคะห้องรับรองสื่อมวลชนค่ะ
ร้านจริงๆก็อยู่ตรงไหน
สำหรับงาน จะเรียกว่าเป็นงานย่อมๆนะคะสำหรับวันการทำงาน วันสุดท้ายของ
ใหญ่มาก
ของประชาสัมพันธ์จังหวัดอ่างทองนะคะ
ไปเอาไข่มา
ตามท่านไปนะคะ
ไม่ไม่ไม่ต้องตามมาพี่จะ
หนูตามไปไหว้พระค่ะ
อยู่ดูแลแขกในที่ดีกว่า
เดี๋ยวหนูกลับมาค่ะ
ไม่ไม่ต้องไหล
ค่ะ
ค่อยไหล
เนี่ยหนูรัดผมเรียบร้อยด้วยค่ะยางที่ท่านให้ ใช้ประโยชน์แล้ว
ต้นเขาจะต้องรีบไป ขอบคุณจ้า เอาไปขอบคุณจ้า